ครับ สวัสดีครับ FaithThaiStory ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่วัดท่าหอยที่กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะนะครับ ขุดแต่ง ตอนนี้ผมมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมมาเนี่ยยังไม่มีการขุดแต่งอย่างนี้นะครับ ช่วงแรกที่ผมมาจะเป็นการเข้ามารังวัดพื้นที่ต่างๆนะฮะ จากผู้รับเหมา ตอนนี้ก็มีการขุดแต่งแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ บริเวณพื้นนะฮะ จะมีร่องรอยของกระเบื้องต่างๆครับ นี่คือผุดขึ้นมาให้เห็นมากขึ้นนะฮะ จากเดิมครับบริเวณของวัดท่าหอยก็มีอาณาเขตที่กว้างพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งตามบันทึกของอาจารย์นอนณปากน้ำนะครับ เขียนไว้นะครับว่า ตอนมาสำรวจเนี่ยวัดท่าหอยเนี่ยพังทลายราบเป็นหน้ากองหมดแล้วนะครับ เห็นเพียงก้อนอิฐก้อนปูนที่โผล่มาเหนือเหนือพื้นดินบางส่วนเท่านั้นเองทั้งทั้งที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะฮะซึ่งมันก็เร็วมากเลยนะครับ ที่พังทลายไปจนแทบไม่เหลือซากให้เห็นอะไรเลยตอนนี้ครับ นี่ครับ เป็นร่องรอยการขุดแต่งก็ขุดลงมาลึกเลยนะครับ เนี่ย ก็จะเห็นของบริเวณสันกำแพงนะฮะหรือผนังอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ครับเรียกเป็นแนว แต่ก็ขุดลงมาลึกพอสมควรครับนี่ก็เป็นสภาพร่องรอยการขุดนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าตรงไหนเป็นจุดวิหารจุดอุโบสถตรงไหนยังไม่รู้นะครับ น่าจะยังไม่ได้สมบูรณ์ดีในการขุดแต่งนะฮะคงต้องสำขุดสำรวจต่อครับ แต่ก็สำรวจสำรวจได้เยอะแล้วนะครับเนี่ยครับตรงนี้ก็มีการขุดหลุมลงไปฮะ และมีการขีดเส้นนะฮะชั้นดินต่างๆครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการประเมินอายุนะครับ ของโบราณสถานแห่งนี้ อันนี้ผมผมสันนิษฐานอย่างนั้นนะนะครับ คงเป็นหลักวิชาการในการประเมินอายุ ครับตรงนี้นะครับสันนิษฐานว่าเป็นพระเจดีย์นะครับ ซึ่งทลายไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เหลือแต่ ซากของฐาน เท่านั้นเองครับ ด้านบนไม่เหลือเลย ครับตรงนี้น่าจะเป็น ยอดพระเจดีย์ครับที่หักพังทลายลงมาครับ
ใช่แต่ส่วนหัวมันมั้งแต่ว่าคนละลายหรือเปล่า
ครับก็จะเห็น ซากของเชิงชายนะครับ อยู่บ้างนะฮะ นี่ครับ การมาโบราณสถานที่ขุดแต่งอยู่นะครับ มาเที่ยวกันได้แต่ไม่อยากให้หยิบ กลับบ้านนะครับ เพราะว่าก็ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ เป็นจรรยาบรรณของนักท่องเที่ยวด้วย นี่ก็จะเป็น รอยขุดนะครับ รอยขุด ครับเดินไปเดินมาก็จะเจอเชิงชายเนี่ยกระจัดกระจายทั่วพื้นที่นะครับ แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า อุดมคติของผมในการท่องเที่ยวโบราณสถานนะครับ หรือวัดโบราณวัดร้างต่างๆเนี่ย ผมจะไม่หยิบจับ นำกลับบ้านเลยนะครับ หรือนำไปของส่วนตัวเนี่ย เพราะว่า ผมเชื่อในเรื่องของ ที่เป็นของสงฆ์นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเอากลับบ้านเนี่ย ก็เหมือนเราเอาของสงฆ์กลับบ้านนะครับ ซึ่งความเชื่อของผมเนี่ยมันเป็นบาปด้วยครับ ผมเลยจะไม่หยิบจับกลับบ้านโดยเด็ดขาดเลยครับ ครับต้องขอบคุณต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ทำให้เกิดร่มเงาครับนี่ฮะ กั้นทางทิศตะวันตกพอดีเลย ทำให้เกิดร่มเงาอย่างเงี้ย ผมมาเที่ยวก็ไม่ร้อนครับ มีลมเบาๆด้วย ก็เลยสามารถ เดินเที่ยวดู สถานที่ได้ได้นานพอสมควรครับ